พวกพี่อะก็เหมือนแบบภูมิใจกันไหมที่แบบว่าผ่านมาสี่ปีแล้วแบบช่องมันเติบโตมาได้ขนาดนี้เจ็ดแสน sub อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่วันแรกที่มันแบบเริ่มขึ้นมามันก็มีพวกพี่แล้วจนมาถึงวันนี้มันยังมีพวกพี่อยู่อะ
ก็ดีค่ะล้มลุกคุกคานค่ะ เข่าถลอก เข่าแตก ปากแตกเพราะว่ามันงงไง
<laughs> หน้าแหก
ก็ดีใจก็เห็นช่องนี้มาตั้งแต่ช่องนี้มีสองร้อย sub ที่เอาไว้ลงงานกันเอง
ที่ที่ถามมาเพราะว่ามันทำมานาน การที่ทำอะไรมันก็ต้องมีเงินเข้ามาเราถึงจะทำถูกปะพี่ปอเขาก็เลยแบบอยากให้เราไปพักผ่อนจากที่เราทำงานมา
ว้าย จริงปะเนี่ย
พักผ่อนที่แปลว่าลาออกไหมหรืออิ่มตัวหรือว่าหรือว่าหมายถึงไปพักผ่อน
หรือพักผ่อนที่แปลว่าเสียชีวิตคะ
ซึ่งพวกหล่อนก็รู้อยู่แล้วว่าเราได้รับมอบหมายโจทย์ว่าแบบเออจะพาพี่ๆพิธีกรอะในช่องอะไปเที่ยว เออจากทริปเที่ยว
ฉันได้ติดต่อทัวร์ไปแล้ว
อืมซึ่งเป็น
หัวอะไร
ศูนย์เหรียญ
โดนโกง
เป็นการพา
ว่าฉันโดนโกงไปแล้วรอบนี้ฉันก็เลยจะทำให้มันดีได้
เป็นการ เป็นการพาเที่ยวรอบเนี้ยที่ที่ส่ง list ไปให้แม่โอบอะมีสามที่ที่แรกอะสวิต
เออ
สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าโอบโซเพิ่งไปมาเราก็บอกว่า
เอ อเราก็
น่าจะ
เฮ้ย
ต้องได้ไปบ้าง
ได้น่าจะให้คำปรึกษาได้
น่าจะ ต่อเลยเพราะว่ามี contact แล้วที่สองก็คืออังกฤษที่สามเนี่ยจะเป็นทะเล
เมาดี
ชะอำ
ฉันดิวรถ
ก็จะมีเกมวิ่งไล่จับแล้วก็ทำอาหาร
ฉันดิวโด
โอเคค่ะ
ทำงานไงไปก็ทำงานมาสี่ปีก็ต้องทำงานต่อไปจะเอางานจะเอาอะไรแดก
ไปค่ะ ก็ไปเที่ยวก่อนไปไหม
เออก็ไป ไปเลยไหม
ไป
ไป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 
ไปค่ะ